กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับท่านผู้ชมนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อณวันนี้เนี่ย แปดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง คน และเป็นการติดเชื้ออยู่ในเรือนจำเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ คน ส่วนผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย แปดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คน เขาบอกเพียงว่าเป็นร้อยละของการตรวจพบเชื้อ สิบสามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็จำนวนผู้เข้าข่ายการติดเชื้อตรวจแบบ เอ ที เค อยู่สักประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบสาม คนนะครับแต่ถ้าเอา เอ ที เค มารวมกับ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยท่านผู้ชม วันนี้จะได้ผู้ป่วยเนี่ยรายใหม่เนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ส่วนผู้ที่ไปรักษาตัวแล้วหายกลับบ้านแล้ว แปดพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ทรงๆอยู่เหมือนกันนะฮะจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วหายกลับบ้านแล้วเนี่ย ส่วนผู้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามก็ดี โรงพยาบาลทั่วไปก็ดี อยู่ที่ประมาณสัก เก้าหมื่นแปดพันเก้าสิบหก คนนะครับ ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ป่วยสีเขียว ที่น่าห่วงคือผู้ป่วยอาการหนัก ตัวเลขอยู่ประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า คน และต้องหนักมากๆเลยเนี่ยต้องใส่ท่อช่วยหายใจณขณะนี้เนี่ย ห้าร้อยสามสิบสี่ คนผมก็ขอส่งกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ป่วยสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยแหละเป็นกำลังใจให้ขอให้คุณสู้ๆแล้วก็หายป่วยกลับบ้านโดยไวที่สุด ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตณวันนี้ท่านผู้ชม ห้าสิบเจ็ด ท่าน เสียชีวิตสะสมตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า มาเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง คน ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยู่นะที่อยู่ที่สูญเสียและก็ขอแสดงความเสียใจแบบสุดซึ้งเสียใจแบบมากๆด้วยนะฮะกับการสูญเสียกับการจากไปส่วนการได้รับวัคซีนณขณะนี้เขาบอกอย่างนี้ว่าเข็มที่หนึ่งเนี่ยแบ่งออกมานะเป็นประมาณสัก สี่สิบ ล้าน เข็มที่สองเนี่ย ยี่สิบเก้า ล้าน เข็มที่สามเนี่ยท่านผู้ชมเป็น booster เนี่ยสองล้านกว่าๆตอนนี้บ้านเราก็มีวัคซีนชิโนแวคแอสตราเซเนกาใช่ไหมแล้วก็มีไฟเซอร์แต่ไฟเซอร์คงได้ไม่อย่างทั่วถึงหรอกได้แค่นักเรียนก่อนระดับนี้ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะฮะส่วนเรื่องของเชื้อใหม่ที่มันมาเนี่ยนะครับนะที่ตกตกอกตกใจกันหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเดลต้าพลัสเดลต้าพลัสเขาเจอแค่รายเดียว แต่สิ่งที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูและระวังก็คือสายพันธุ์อัลฟาพลัส อัลฟาพลัสเนี่ยตอนนี้ระบาดอยู่ที่จันทบุรี เชียงใหม่ จังหวัดตราด สามจังหวัด มีผู้ติดเชื้อประมาณสัก สิบสอง คน แล้วก็มีชาวเขมรอีก สิบแปด คนนะฮะสำหรับการติดเชื้ออัลฟาพลัสท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะครับอัลฟาพลัสเนี่ยจุดเด่นของมันคือหลบภูมิได้ดีขึ้นกว่าเดิม ป่วยแล้วเนี่ยมีอาการหนักได้มากกว่าเดิม ได้มากกว่าอัลฟาทั่วไปสาม มันสามารถแพร่กระจายเชื้อได้ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องระวังคือรักดูแลตัวเองแหละนะฮะรักษาดูแลตัวเองให้ดีนะฮะใส่แมสสองชั้น แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เว้นระยะห่างเยอะๆ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ